สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้พวกเรา จะพามาชมบรรยากาศ ที่เขื่อนเฮ้ยขออภัยครับผม โครงการฝายบ้านใหม่ครับตำบลตะแสงอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ตรงนี้เป็นฝายชะลอน้ำครับ ฝายชะลอน้ำครับผม ของลำน้ำชีครับผม โอ้โห น้ำมหาศาลเลยครับตรงนี้ แต่ก่อนตรงนี้ครับจะมีพี่น้องชาวบ้านแถวนี้ครับผม มาหาปลากันเนืองแน่นไปเลยครับตอนนี้ ไม่ได้มาครับเนื่องจากน้ำเยอะครับผมเนาะ มวลน้ำนี่เออล้นเต็มเลยครับผม โอ้ย น้ำมหาศาลเลยครับ โอ้โหครับพี่น้องนี่ฮะ สุดๆไปเลยครับผม คือน้ำเยอะจนไม่ไหลแล้วครับเนาะเยอะจนล้นขึ้นมา จนจะถึงสะพานข้ามแล้วครับเนี่ย โอ้ มี โอ้ปลาคือเบ็ดหลายเลย โอ้โหครับ น้ำเยอะมากๆเลยครับตอนนี้ อ่ามันไม่เชี่ยวเพราะว่ามันเยอะครับผม ไม่ค่อยมีใครมาตกเลยเนาะเพราะช่วงก่อนคนเยอะครับ นี่ครับบรรยากาศของ ฝายบ้านใหม่ครับ น้ำเยอะมากๆครับผม ตรงนี้ถือว่าเป็น ฝายลำน้ำชีครับตรงนี้นะครับเนาะที่ อยู่ในเขตของจังหวัดสุรินทร์ครับ น้ำเยอะมากครับเนี่ย ขึ้นมาสูงมากครับแต่ก่อนนี้จะไม่สูงอย่างนี้นะครับผม ช่วงนี้มาน้ำขึ้นมา เยอะจริงๆครับ บรรยากาศครับบรรยากาศของน้ำ นี่ฮะ ให้ชมได้หลายมุมครับเนาะ ให้ดูมวลน้ำที่กำลังจะมาครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็ อีกสองสามวันข้างหน้าครับจะมีพายุใหญ่เข้ามาครับเนาะต้องระวังครับผมเนาะ ต้องระวังเลยครับผม พื้นที่รับน้ำนี่เออ เรียกว่าเออออก ล้นตลิ่งออกไปครับเนาะไปท่วม นาข้าวของพี่น้องพวกเราที่อยู่ข้างๆลำน้ำชีครับผม ตรงนี้ครับ อันนี้แค่ ยังไม่ถึงจุดสุดยอดยังไม่ถึงจุดพีคนะครับเพราะว่าน้ำ ยังมาไม่หมดครับน้ำกำลังจะมาครับตอนนี้มายังไม่เต็มที่ครับผม ให้มาชมตรงด้านนี้ครับตรงนี้เป็นฝายบ้านใหม่ครับเนาะ ตำบลกระแสอำเภอกอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ติดเขตกับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับตรงนี้ติดเขตกับอำเภอกระสังครับ ให้ดูตรงนี้ก่อนครับเราจะพาไปดูที่สะพาน ที่เราเคยให้ เพื่อนๆได้ดูกันครับเนาะ คือที่มันไม่เชี่ยวเพราะว่ามันเอ่อขึ้นมาสูงมากเลยครับเนาะน้ำมันเลยไม่เชี่ยวเนี่ย มวลน้ำมหาศาลเลยครับตรงนี้ มีแต่น้ำเลยครับ น่ากลัวมากครับไหลลงไปเนี่ยถ้าคือมันไหลไม่ทันครับมันเลยเอ่อล้นไปท่วมพื้นที่ไร่นาครับของพี่น้องพวกเราครับเนี่ย ที่ล้นออกไปครับดูครับ โอ้เนาะ น้ำเยอะจริงๆแล้วก็ตอนนี้ยังมี ข่าวมาว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าน้ำจะมาอีกครับเนาะ ต้องระมัดระวังครับพี่น้อง ยังไงก็ต้องหา วิธีครับป้องกันและแก้ไขครับถ้าป้องกันไม่ได้ก็ต้อง เอาของขึ้นที่สูงครับนาข้าวก็ว่ากันไปครับพี่น้องเนาะ แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะครับ นี่ฮะดูครับดูการไหลของน้ำครับเชี่ยวมากครับ ถือว่าเชี่ยวครับเพราะว่าตรงนี้เป็นน้ำที่กว้างมากครับแล้วก็ไหลแรงมากครับผมเนาะ ลำน้ำชีของพวกเราครับ บรรยากาศธรรมชาติทั้งหมดครับบรรยากาศดีครับ แต่แฝงด้วยความน่ากลัวครับผมเนาะบรรยากาศดีครับตรงนี้ ตรงนี้จะกว้างมาครับ เป็นฝายครับเนาะฝายชะลอน้ำครับ นี่ฮะทำให้กว้างขึ้นเป็นฝายชะลอน้ำครับแต่ก่อนไม่มีฝายตรงนี้ครับผมเนาะน้ำก็จะไหลแรงมากครับเนาะ ตอนนี้มีฝายมาเป็นฝายบ้านใหม่ครับเพิ่งเพิ่งทำเสร็จครับนะฮะ เพิ่งเสร็จมาไม่ ปีที่แล้วครับผมเนาะได้ประมาณหนึ่งปีครับที่เสร็จครับผม นี่ครับผมเนาะ บรรยากาศครับ โอ้โหตรงนี้ลึกมากนะครับผมตรงนี้ลึกลึกมากๆเลยครับมวลน้ำตรงนี้ครับ อ่าด้านล่างไปลึกมากครับ นี่ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านอาจจะไม่ได้เคยได้เห็นครับเนาะหรือว่าพี่ๆที่อยู่ในกรุงเทพในออฟฟิศครับไม่เคยได้เจอบรรยากาศแบบนี้ฮะ นี่เขาเรียกว่าบ้านนอกครับ บรรยากาศ ธรรมชาติ นะฮะ มีป่า แล้วก็มี ลำน้ำ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับน้ำกำลังมาครับพี่น้องเนาะ เราก็เลยมาทำคลิปให้เห็นเห็นให้เห็นกัน ได้ชมอาจจะมองสบายหูสบายตาเรื่องของการมองบรรยากาศน้ำแต่ก็แฝงด้วยความน่ากลัวเพราะว่าน้ำไปท่วมพืชผลทางการเกษตรพี่น้องพวกเราครับผมเนาะนี่ฮะ เกิดความเสียหายมากครับตอนนี้ครับ พื้นที่ใกล้เคียงที่อยู่ละแวกติดกะที่อยู่ติดกับลำน้ำครับมีความเสียหายเยอะแยะมากมายเลยครับเนาะเออล้นท่วม นาข้าวไปเสียหายหลายพันไร่แล้วครับตอนนี้ โอ้โห แดดมาแล้วครับพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆเลยอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะเข้ามาแล้วให้กำลังใจพวกเราครับ จะทำคลิปอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆให้ชมเรื่อยๆครับเนาะ อ่าก็ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ อัปเดตสถานการณ์ตรงไหนน้ำท่วม ตรงไหนน้ำฝนตกครับเนาะวันไหนฝนตก ตรงไหนน้ำท่วมตรงไหนที่เกิดความเสียหาย ให้กับพี่น้องประชาชนพวกเราครับเนาะ ชาวบ้านละแวกที่อยู่ใกล้กับลำน้ำครับเราจะทำคลิปให้ชมกันครับ น้ำยังขึ้นเยอะเลยครับเนาะ ไม่มีทิศทางจะลดเลยครับเนี่ยฮะ ถ้าคงถ้าคงสภาพอย่างนี้หรือคง ขนาดหรือว่า มวลน้ำยังคงสภาพอย่างนี้เนาะ ทรงตัวอย่างนี้ก็ถือว่า นาข้าวที่ท่วมไปแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะ ได้รอดหรอกครับเนาะมันน่าจะเน่าแน่นอนเนาะ นอกจากจะลงเร็วครับเนาะแต่ว่าอันนี้จะมีพายุมาอีก ก็ไม่น่าจะ ทำให้ สถานการณ์ดีขึ้นครับเนาะผมว่าน่าจะเลวร้ายลงกว่าเดิมครับผมเนาะ อ่ะ พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ